สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นมสามทุกคนที่น่ารักด้วยนะคะ เราปิดเทอมนี้นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ทำให้การเรียนการสอนของเราเนี่ย ไม่ได้เจอ ไม่ได้แบบเจอกันแบบ face to face นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เจอกันแบบออนไลน์ไปก่อนละกันนะคะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูมี เรื่องอะไรมาสอนบ้างนะคะ มาติดตามกันเลยนะจ๊ะ อ่าเรื่องแรกนะคะ หน่วยที่หนึ่งของวิชาการงานอาชีพนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลเสื้อผ้านะคะสำหรับตัวชี้วัดที่ต้องการนะคะ ก็มีข้อที่หนึ่งนะคะ สามารถที่จะอภิปรายขั้นตอนนะคะ ของการทำงานที่มีประสิทธิภาพได้นะคะสองนะคะ สามารถที่จะใช้ทักษะในการทำงานร่วมกันอย่างมีคุณธรรมนะคะสาม อภิปรายอภิปรายการทำงานโดยใช้ทักษะการจัดการเพื่อประหยัดพลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะคะ ความสำคัญของการดูแลเสื้อผ้าคืออะไรนะคะ การดูแลเสื้อผ้านะคะ เป็นการทำความสะอาดแล้วก็เก็บรักษาเสื้อผ้านะคะ โดยวิธีการขจัดรอยเปื้อนนะคะ ซักตากรีด พับ เก็บนะคะ หรือว่าเอาไปแขวนในถุงเก็บเสื้อผ้า หรือเก็บในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ มาดูแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ เรื่องสำหรับหน่วยนี้นะคะ เราจะต้องเรียนอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เป็นความสำคัญของการดูแลเสื้อผ้าค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นประเภทของเสื้อผ้านะคะ เรื่องที่สามก็จะเป็นหลักการดูแลเสื้อผ้าแบบต่างๆนะคะ เรื่องที่สี่นะคะ จะเป็นวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการดูแลเสื้อผ้านะคะ เรื่องที่ห้าก็จะเป็นวิธีการดูแลเสื้อผ้าประเภทต่างๆค่ะ วิธีการดูแลเสื้อผ้าอย่างถูกวิธีแล้วก็ประมีประณีตนะคะ มีความสำคัญดังนี้นะคะหนึ่งนะคะ ทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยสะอาดไม่มีคราบสกปรกนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นจากเหงื่อใครนะคะสองนะคะ ป้องกันการเกิดโรคผิวหนังอันมาเนื่องอันเนื่องมาจากเสื้อผ้าที่สกปรกนะคะ ถ้าเราดูแลเสื้อผ้าไม่ดีซักผ้าไม่สะอาดนะคะ เราอาจจะเกิดโรคหิดกลากเกลื้อนนะคะ ซึ่งส่งผลเสียต่อบุคลิกภาพของเรานะคะสามนะคะ ช่วยถนอมเนื้อผ้าให้ทนทานไม่เสื่อมสภาพ แล้วก็มีอายุการใช้งานได้ยาวนานนะคะสี่ค่ะ ส่งเสริมบุคลิกภาพของผู้สวมใส่ให้ดูดีนะคะ ดูสง่างามเป็นที่ชื่นชอบของผู้พบเห็นนะคะ บางครั้งเสื้อผ้าไม่จำเป็นจะต้องราคาแพงนะคะ แค่ดูสะอาดนะคะ ก็จะทำให้คนใส่เนี่ยดูดีดูหล่อดูสวยได้ทุกคนเลยนะคะ อ่าเมื่อเสื้อผ้าดีแล้วนะคะ ก็จะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยเกิดความมั่นใจนะคะ มีความภาคภูมิใจใส่แล้วหล่อใส่แล้วสวยใช่ไหมคะ เราก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมั่นใจนะคะ ข้อหกนะคะ เป็นการปลูกฝังลักษณะนิสัยให้เป็นคนรักความสะอาดนะคะ มีระเบียบวินัย ประณีต และก็สวยงามด้วยค่ะ มาดูประเภทของเสื้อผ้านะคะอ่าเสื้อผ้านะคะมันมีอยู่หลายประเภทนะคะ มาดูประเภทที่หนึ่งก่อนนะคะ เป็นเสื้อผ้าจากเส้นใยธรรมชาตินะคะ ก็คือพวกเส้นใยที่มาจากธรรมชาติ พวกมอนนะคะ มอนไหมอะไรแบบนี้นะคะ หรือเส้นฝ้ายนะคะ นุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือเป็นของที่มาจากธรรมชาตินะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นเสื้อผ้าจากเส้นใยสังเคราะห์นะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่มนุษย์สังเคราะห์ใยขึ้นมานะคะ เอามาทำมาจากสารเคมี แล้วก็เอาไปผลิตเอามาเป็นผืนผ้านะคะ อันที่สามก็จะเป็นเสื้อผ้าจากเส้นใยกึ่งสังเคราะห์นะคะ ก็จะเป็นการนำวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติเนี่ยมาผ่านกระบวนการปรับปรุงโครงสร้างเนี่ยให้ออกมาเป็น เนื้อผ้าชนิดต่างๆค่ะ มาดูอันแรกก่อนนะคะ เสื้อผ้าจากเส้นใยธรรมชาติมีผ้าอะไรบ้างนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ หรือว่าที่ โลโก้หรือที่ยี่ห้อของเสื้อเขาเขียนว่าคอตตอนใช่ไหมคะ ก็จะผลิตมาจากปุยฝ้ายนะคะ ปุยฝ้ายนะคะ นักเรียนก็คงเคยเห็นเนาะฝ้ายหรือนุ่นนะคะ ที่ที่แบบ มันนิ่มๆนะคะ อาจจะมีแถวบ้านเรานะคะ อันนี้ก็จะผลิตมาจากเมล็ดฝ้ายนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นผ้าลินินนะคะ อันนี้จะผลิตมาจากลำตัวของต้นแฟลกนะคะ อยากรู้เพิ่มเติมนักเรียนก็ไป search หาใน Google ได้นะคะ ต้นแฟลกเป็นอย่างไรอ่า นักเรียนก็ไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะ อันต่อไปก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมก็ผลิตมาจากรังไหมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์นะคะ ที่เป็นหนอนไหมนะคะ เขาก็จะ ปล่อยเส้นใยออกมานะคะ เราก็เอาเส้นเส้นจากรังไหมเนี่ยมาถักทอเป็นเนื้อผ้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นผ้าขนสัตว์นะคะ ผลิตจากขนอูฐ ขนแกะ ขนกระต่ายนะคะ ก็มักจะเจอในเสื้อหนาวนะคะ เสื้อมีฮูด เสื้อขนแกะอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะ เสื้อผ้าจากเส้นใยสังเคราะห์นะคะ มีเสื้อมีผ้าอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ผ้าไนลอนนะคะ ลักษณะของผ้าไนลอนเนี่ย ก็จะมีความเหนียวแข็งแรงทนทานนะคะ ยืดหยุ่นง่ายนะคะ ผ้าไนลอน ต่อไปก็เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ก็จะมีความนุ่มน้ำหนักเบานะคะ ซักง่ายไม่ยับนะคะ ดูแลง่ายนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นผ้าอะคริลิกนะคะ อันนี้ก็จะมีความเหนียวปานกลางนะคะ คืนตัวได้ดีไม่ยับง่ายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผ้าสเปนเด็กนะคะ อันนี้ก็จะไปผลิตมาจากขนแกะขนอูฐนะคะ แล้วก็กระต่ายนะคะ ลักษณะก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะ ผ้าสเปนเด็กใส่แล้วรัดนะคะ แนบเนื้อนะคะ อ่า ต่อไปเสื้อผ้าที่มาจากเส้นใยสังเคราะห์มีผ้าอะไรบ้างนะคะ ผ้าอันดับแรกก็เป็นผ้าอะซิเตตนะคะ จะมีความนุ่มสวยงามยับง่ายนะคะ ดูแล้วมีความเงามันเหมือนไหม แต่ไม่ใช่ไหมนะคะ ต่อไปก็เป็นผ้าเรยอนนะคะ ผ้าเรยอนก็จะนุ่มเป็นเงามันไม่ยับนะคะ ไม่หดรีดง่ายนะคะ หลักการดูแลเสื้อผ้านะคะทำอย่างไรนะคะ หนึ่ง เมื่อสวมใส่จะต้องระวังนะคะ ไม่ให้เปรอะเปื้อน ไม่ให้เกี่ยวกับของมีคมนะคะ ยิ่งนักเรียนเนี่ยอยู่ในชั้นที่โตแล้วนะคะ มี อ่า มีความที่ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ควรที่จะทำให้เสื้อผ้าเราเปรอะเปื้อนใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะ เมื่อสวมใส่ก็จะต้อง ใส่ด้วยความระมัดระวังนะคะเราไม่เด็กแล้วนะ เราโตแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ไม่ควรจะเอาของหนักนะคะ หรือของที่มีคมเนี่ยใส่ลงไปในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ขาดได้ง่ายๆนะคะ เช่นไปหยิบเหรียญสิบของแม่เยอะๆใช่ไหมใส่ในกระเป๋าใช่ไหมคะ อ่า เนี่ยนะคะ ไม่ดีไม่ดีเลยนะคะ ฉะนั้นของหนักของมีคมปากกานะคะ พยายามที่จะอย่าใส่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงนะคะ มันอาจจะทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยเสียขาดเลอะเปื้อนได้นะคะ ข้อสามนะคะ ถ้าเสื้อผ้าที่ถอดแล้วต้องการที่จะสวมใส่อีกครั้งหนึ่ง เช่นพวกแจ็คเก็ตใช่ไหมคะ เสื้อกันหนาว เสื้อสูทอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็ไม่ควรจะไปแขวนกับตะปูเนาะ เคยเห็นใช่ไหมคะ แล้วเอาเสื้อไปเกี่ยวคล้องไว้ที่ตะปูนะคะไม่ดีเลยนะคะ จะทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยเสียทรง ถ้าต้องการเก็บก็เอาไปใส่ไม้แขวนแล้วก็แขวนให้เรียบร้อยนะคะ อ่า มาดูว่า ดูแลเสื้อผ้านะคะทำอย่างไรนะคะสำรวจด้วยว่าบนผ้าหรือเสื้อหรือชุดที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะ มีสัญลักษณ์เหล่านี้ติดอยู่หรือไม่นะคะ และแปลว่าอะไร นักเรียนดูทีละสัญลักษณ์นะคะ อันแรกนะคะ เป็นเหมือนกะละมังแล้วก็กากบาทใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าสัญลักษณ์นี้ถ้ามีอยู่บนเสื้อหรือชุดเหล่านั้นน่ะ ต้องห้ามซักด้วยเครื่องซักผ้าอ่ะทีนี้ทำยังไงล่ะเนี่ย ห้ามซักกับเครื่องซักผ้าแปลว่าซักมือนะคะ อย่าลงไปปั่นกับเครื่องซักผ้า ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ของกะละมังมี สามสิบ แล้วก็องศาเซลเซียสนะคะ ก็บอกว่าเป็นการซักด้วยเครื่องซักผ้าที่มีอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือซักกับน้ำอุ่นๆนะคะ ต่อไปถ้าขึ้นว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสก็เหมือนกันนะคะ ก็ซักด้วยน้ำนะคะ ที่ทำอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ เป็นรูปตัว พี นะคะ อยู่ในวงกลมนะคะ แปลว่าซักแห้งได้นะคะ ซักแห้ง ซักแห้งไม่ใช่เอาไปซักแล้วก็ตากแห้งนะคะ ไม่ใช่ เป็นการซักที่ร้านนะคะ นักเรียนไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้จะต้องส่งร้าน ร้านเขาก็จะไปทำกรรมวิธีซักแบบไม่ใช่ปั่นในเครื่องซักผ้านะคะ เขาจะมีวิธีการซักแห้งของเขานะคะ ทำให้เสื้อผ้าเนี่ยสะอาดเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปกลมๆพร้อมกากบาทนะคะ เขาบอกว่าห้ามซักแห้งนะนะคะ ต่อไปกลมๆแล้วก็มีลักษณะเหมือนบิดๆนะคะ บอกห้ามบิด เช่นอะไรบ้างคะ เสื้อยืดใช่ไหมคะ ถุงเท้าใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าเราซักแล้วเราแรงดีใช่ไหมคะ บิดไปมันจะเกิดการยืดย้วยของเสื้อผ้า ใส่ไม่ทน ทำไมถุงเท้าเราย้วยบ่อยเหลือเกิน เราอาจจะบิดเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ อ่า เราก็ต้องดูลักษณะของเนื้อผ้าด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มีกะละมังกับมือนะคะ แปลว่าอะไรคะ ซักด้วยมือนะคะ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมเฉยๆ บอกว่าใช้น้ำยาฟอกขาวได้ น้ำยาฟอกขาวก็คือไฮเตอร์นะคะ หรือแวนิชอะไรพวกนี้นะคะ น้ำยาฟอกขาวก็คือทำให้ผ้าเนี่ยสะอาดนะคะ ขาวจั๊วะเลยนะคะ ต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมแล้วกากบาทเขาบอกว่าห้ามใช้น้ำยาฟอกขาวนะคะอ่าอีกสัญลักษณ์หนึ่งสี่เหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีเส้นตรงเขาบอกว่าตากที่พื้นราบนะคะ ผ้าบางชนิดไม่ต้องการให้มีความดิ่งทิ้งตัวนะคะ จะทำให้ผ้าเสียทรงนะคะ ฉะนั้นตากแบนๆนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นสัญลักษณ์เหมือนซองจดหมายนะคะ เขาก็บอกว่าอะไรคะ แขวนตาก ตากที่ราวได้เลย พาดเอานะคะอ่าอีกอันนึงนะคะ เป็นสัญลักษณ์สามขีดอยู่ในสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ควรบิดก่อนตากนะคะ จะต้องให้น้ำหยดให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาไปตากกับราวนะคะ ดูให้ดีนะคะ ดูให้ดี ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีขีดสองเส้นนะคะ เขาบอกว่าต้องใช้น้ำยาฟอกสีที่ไม่มีคลอรีนเท่านั้น ฉะนั้นเวลานักเรียนซื้อน้ำยาฟอกนะคะ น้ำยาอ่าทำความสะอาดมาเนี่ยต้องอ่านด้วยนะคะ ในส่วนผสมว่ามีคลอรีนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมแล้ววงกลมนะคะ เขาบอกว่าอบหรือปั่นแห้งได้นะคะ ไม่ใช่ทุกอย่างนักเรียนจะเอาไปปั่นนะคะ นักเรียนต้องดูเสื้อบางชนิด เช่น เสื้อไหมพรม เสื้อหนาวนะคะ เราไม่ควรปั่นนะคะ เพราะอะไรคะ จะทำให้มันย้วยนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็มีจุดนะคะ อันนี้เขาบอกว่าปั่นแห้งด้วยอุณหภูมิที่ต่ำนะคะอ่ามาดูอันนี้ต่อไป เตารีดนะคะ แล้วก็กากบาทเขาบอกว่าอะไรคะ ห้ามรีดนะคะ ถ้าเขียนว่าห้ามรีดก็ต้องห้ามรีดนะคะ อย่าฝืนนะคะ อีกอันนึงมีเตารีดแล้วก็หนึ่งจุดก็แปลว่ารีดด้วยอุณหภูมิต่ำ เช่นอะไรบ้างคะ ผ้าคลุมใช่ไหม ผ้าคลุมผมของสาวๆนะคะ ก็จะเป็นผ้าบางๆนะคะ ถ้าเผลอเตารีดร้อนๆใช่ไหมคะ หน้าเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยเลยนะคะ ไหม้ทันทีนะคะ ฉะนั้นสังเกตด้วยนะคะ มีสติก่อนรีดผ้าเสมอนะคะ อีกอันนึงค่ะ สัญลักษณ์เตารีดพร้อมจุดสองจุดนะคะ ก็คือบอกว่ารีดด้วยอุณหภูมิปานกลางนะคะอ่าสัญลักษณ์ต่อไปโอ้สัญลักษณ์เราเยอะมากเลยนะคะ มีสี่เหลี่ยมนะคะ กลมๆสองจุดนะคะ อันนี้ปั่นแห้งด้วยอุณหภูมิปานกลาง สี่เหลี่ยมวงกลมกากบาทก็บอกว่าห้ามห้ามอบหรือห้ามปั่นนะคะ อีกอันนึงเป็นเตารีด แล้วก็มีจุดสามจุดแปลว่าต้องรีดด้วยอุณหภูมิที่สูงนะคะ แล้วก็มีเตารีด แล้วก็มีฟู่ๆออกมาเขาบอกว่าห้ามรีดด้วยเตารีดไอน้ำนะคะ นักเรียนสังเกตให้ดีก็แล้วกันนะคะอ่ามาดูหลักการดูแลเสื้อผ้าต่ออีกนิดนึงนะคะ ยาวหน่อยเนาะนะคะ มาดูว่าสำรวจชนิดของผ้านะคะ แล้วก็เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ดูแลรักษาให้เหมาะสมด้วยนะคะ ก่อนที่จะซักผ้านะคะ ต้องหยิบของออกจากกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง กระเป๋ากระโปรงออกให้หมดนะคะ ก่อนที่จะนำไปซักหรือนำไปขจัดรอยเปื้อนนะคะ สังเกตว่าต้องมีทุกคนใช่ไหมคะ ลืมทิชชู่ ลืมกระดาษ ลืมโพยหวย ลืมอะไรก็แล้วแต่ว่าในกระเป๋าปั่นปุ๊บเต็มเครื่องซักผ้าเลยนะคะ ฉะนั้นก่อนปั่นนะคะ เอาออกให้ดีนะคะ หรือว่าถ้าใครลืมแบงค์ร้อยแบงค์พันนะคะ ก็จะเป็นโชคดีของเราใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะคะอ่าข้อที่เจ็ดค่ะ เขาบอกว่าให้ขจัดรอยเปื้อนทันทีที่พบนะคะ จะช่วยให้ประหยัดแรงงาน และก็ประหยัดเวลาในการซักผ้านะคะ เกิดเสื้อผ้าของเรามีรอยเปื้อน เปื้อนหมึก เปื้อนโคลน เปื้อนเลือดใช่ไหมคะ เปื้อนหมากฝรั่ง ให้ขจัดรอยเปื้อนทันที แล้วค่อยนำเสื้อผ้าเหล่านั้นไปซักตามปกตินะคะ หากเสื้อผ้าชำรุดนะคะ จะต้องซ่อมแซมก่อนที่จะนำไปทำความสะอาดนะคะ มีเสื้อผ้าฉีกขาดกระดุมหลุดลุ่ยนะคะ ควรที่จะเย็บทำซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนนะคะอ่าแล้วเวลาซักผ้าอันนี้สำคัญเลยนะคะ แยกผ้าสีผ้าขาวแล้วก็ผ้าสีตกนะคะ เพื่ออะไรคะ ป้องกันสีตกใส่กัน อย่าขี้เกียจนะคะ ทุกสีรวมกัน นักเรียนก็จะได้เสื้อสีขาว แล้วก็พร้อมด้วยด่างของสีชมพู สีเหลือง สีสีแดงนะคะ ฉะนั้นเวลาเราแยกเทคนิคง่ายๆเลย ผ้าขาวกับผ้าสี หรือผ้าสีตกกับผ้าที่สีไม่ตก ต้องซักสองครั้ง เปลืองก็เปลืองแต่ก็ต้องแยกนะคะ ถ้าไม่อยากเสียเสื้อตัวรักที่สุดของเราไปนะคะ หรือเสื้อนักเรียนสีขาวของเรา ถ้านักเรียนไปใส่รวมกับกางเกงยีนนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่มีเสื้อใส่แน่นะคะ อันนี้ต้องเชื่อครูนะคะ ต่อไปค่ะ ศึกษาวิธีการใช้วัสดุอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือในการดูแลเสื้อผ้าให้เข้าใจ แล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ ข้อสิบเอ็ดค่ะ จัดเก็บเสื้อผ้าให้ถูกวิธีไม่ยับและก็เสียรูปทรงนะคะ เพื่อจะหยิบใช้ได้สะดวกปราศจากจากฝุ่นและแมลงนะคะ อ่า วัสดุอุปกรณ์ในการดูแลเสื้อผ้ามีอะไรบ้าง สารซักฟอกนะคะ สารซักฟอกก็คือผงซักฟอกนั่นเองนะคะ บ้านเราเรียกแฟบใช่ไหมอ่า นั่นแหละ แฟบยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ สารซักฟอกมีทั้งแบบผง มีทั้งแบบน้ำ มีทั้งแบบเม็ดนะคะ โอ้ เดี๋ยวนี้เยอะมาก ต่อไปค่ะ สารฟอกขาวก็คือไฮเตอร์แวนิชนั่นเองนะคะ อีกอันนึงก็เป็นสารปรับผ้านุ่มก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อเลยนะคะ ร้อยแปดพันเก้าไปเลือกเอาเอง สารตกแต่งผ้าขาวก็คือ สารที่จะทำให้เสื้อสีขาวเนี่ยคงความขาวได้เสมอนะคะอืมถ้าแม่ถ้าภาษาทั่วๆไปเขาจะเรียกว่าครามใช่ไหมคะ ก็จะเป็นผงสีน้ำเงินนะคะ ละลายในน้ำ เสื้อนักเรียนของเราถ้าสีมันเหลืองๆหม่นๆ เนื่องจากการใส่มานานแล้ว แต่มันยังใส่ได้อยู่เนาะ นักเรียนก็ใช้สารตกแต่งผ้าขาวเนี่ย หรือว่าครามเนี่ย ไปละลายน้ำแล้วก็แช่เสื้อนักเรียนลงไปนะคะ สักพักใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เอาออกมาซักตามปกติ เสื้อของเราจากสีเหลืองหม่น มันก็จะออกเป็นสีฟ้าๆนะคะ ก็จะดูใหม่สดเสมอนะคะ อ่า สารตกแต่งผ้าให้คงรูปก็คือ ลงแป้งนั่นเองนะคะ เสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้ารายอ เสื้อผ้าอะไรเงี้ย ถ้าต้องการที่จะให้ รีดง่ายสวยงามนะคะ เขาก็จะไป ใช้สารตกแต่งผ้าเหล่านี้แหละ ทำให้ผ้าเนี่ยแข็งตัวนะคะ จากที่นิ่มๆรีดยากอะไรพวกนี้ค่ะ ทำให้มันแข็งตัวนะคะ เขาเรียกว่าลงแป้งนะคะ ต่อไปสารที่ทำให้ผ้าเรียบหรือน้ำยารีดผ้าเรียบก็คือน้ำยารีดผ้านั่นเองนะคะ มาดูเครื่องมือที่ใช้ในการดูแลเสื้อผ้าอีกนะคะ มีอะไรบ้าง กะละมัง แปรงซักผ้า ตะกร้า เครื่องซักผ้า เตารีด ฟอกกี้นะคะ ก็ฟอกกี้ก็คือขวดใส่น้ำยารีดผ้าเรียบนั่นเอง มีอีก มีอีก ยังไม่หมดนะคะ ที่รองรีดค่ะ หมอนรองรีดค่ะ ไม้แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็ไม้หนีบผ้านะคะ อันนี้ก็จำเป็นนะคะ ใช้ตอนไหน ไม้แขวนเสื้อ ไม้หนีบผ้าก็ใช้ตอนตากนะคะ ถ้าเราเรียนตากผ้าแล้วไม่หนีบไม่แขวนนะคะ ผ้าของเราก็จะปลิวหายไปบ้านเพื่อนนะคะ ฉะนั้นแขวนหนีบให้เรียบร้อย อ่า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็เชื่อว่านักเรียนก็ได้รับความรู้กันไปมากมายแล้วนะคะ ในในในครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะมาสอนเรื่องของการขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้านะคะ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรับไม่ไหวนะคะ ฉะนั้น นักเรียนก็ได้รับความรู้ไปแล้วก็เอาไปปรับปรุงแล้วก็ไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวนะคะแล้วก็ต้องนำไปใช้จริงนะคะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนศึกษาเอาไว้ให้ดีๆนะคะแล้วก็เอาไปใช้นะคะเพื่อเพื่อให้นักเรียนเนี่ยจะได้มีเสื้อผ้าที่สวยๆคงทนอยู่กับเราได้นานๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะจนกว่าจะได้เจอกันใหม่นะคะถ้าโควิดหมดเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันแน่ๆนะคะอ่ะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะคิดถึงทุกคนมากๆเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ